ถ้าผู้ชายคนหนึ่ง ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าภรรยาที่เขาเกลียด คือคนเดียวที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องเขา เรื่องราวจะพลิกไปไกลแค่ไหน คืนหนึ่งในตึกสูงกลางกรุงเทพ CEO ผู้ทรงอำนาจถูกไล่ล่าโดยคนที่เขาไว้ใจที่สุด และผู้หญิงที่เขาไม่เคยมองค่า กลับเป็นคนเดียวที่ยืนข้างเขาในความมืด แต่เธอซ่อนความลับอันตราย ความลับที่สามารถทำลายทั้งชีวิตเขา และเปลี่ยนทุกความสัมพันธ์ในบริษัท ให้กลายเป็นกับดักฆาตกรรมได้ในพริบตา เมื่อคนที่อยู่ในเงามืดพยายามพังประตูเข้ามา ความจริงเพียงหนึ่งเดียวกำลังจะทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้น เรื่องนี้ คุณมั่นใจหรือไม่ว่า คนที่คุณไว้ใจที่สุด ไม่ใช่คนที่กำลังเล็งจะทำร้ายคุณ CEO เกลียดภรรยาที่ถูกจัดให้แต่นางกลับเมินและนอนในห้อง CEO เขาตกหลุมรักเธออย่างจัง แสงไฟจากอาคารสูงส่องลอดผ้าม่านเข้ามาในห้องทำงานของเขา อากาศเย็นจากเครื่องปรับอากาศทำให้บรรยากาศเงียบและกดดัน เขาก้าวเข้ามาในห้องด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหงุดหงิด กลิ่นกาแฟที่ยังอุ่นอยู่บนโต๊ะยิ่งทำให้เขารู้สึกห่างไกลจากความสงบ เขาไม่ต้องการภรรยาที่ถูกจัดให้ เขาไม่ต้องการชีวิตที่ผูกมัดด้วยการตัดสินใจของคนอื่น แต่ทันทีที่เขาหันไปมองโซฟายาวข้างหน้าต่าง ลมหายใจของเขากลับสะดุดลงในทันที เธอนอนอยู่ตรงนั้น เธอสวมชุดเรียบง่าย ผมนุ่มสยายบนหมอน ดวงหน้าสงบเหมือนไม่สนใจว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของใคร แสงจากเมืองสะท้อนบนผิวของเธอทำให้ทุกอย่างดูอ่อนโยนเกินกว่าที่เขาจะเข้าใจ เขารู้สึกความร้อนแผ่ขึ้นมาที่หน้าอก เสียงหัวใจของเขาดังเกินกว่าจะควบคุม ความรู้สึกสับสนแล่นขึ้นมา เขาไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงที่เขาไม่ต้องการ กลับทำให้เขายืนแข็งอยู่กับที่แบบนี้ เธอขยับเล็กน้อย เสียงผ้าปูโซฟาเสียดสีกับผิวของเธอเบาและชัดเจน เหมือนเสียงนั้นพุ่งตรงเข้ามาในสติของเขา เขาก้าวเข้าไปใกล้โดยไม่รู้ตัว สายตาวางอยู่บนใบหน้าที่สงบไร้ความกลัวของเธอ ในหัวของเขาเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมเธอถึงกล้านอนในห้องของเขา ในพื้นที่ส่วนตัวที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง แต่เธอกลับนิ่ง เหมือนไม่เคยรับรู้ถึงความโกรธของเขา ความสงสัยเริ่มแปรเปลี่ยน กลิ่นหอมอ่อนจากผิวของเธอลอยมาแตะจมูกทำให้ความขุ่นเคืองที่เขาเคยมีเริ่มสั่นไหว มือของเขากำแน่น แต่ความรู้สึกในอกกลับอ่อนลงอย่างน่าประหลาด เขามองเธออีกครั้ง เงาของเปลือกตา ลมหายใจที่สม่ำเสมอ ทุกอย่างทำให้เขาขยับตัวไม่ออก และแล้วบางอย่างก็เกิดขึ้นที่ทำให้เขาตัวชาในทันที เธอลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาสีดำลึกจ้องกลับมาที่เขา ไม่มีความตกใจ ไม่มีความกลัว มีเพียงสายตาที่นิ่งและอ่านยาก หัวใจของเขาหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ และในความเงียบที่กดดัน เขารู้สึกว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างไม่อาจหันหลังกลับ มีกำลังจะเกิดสิ่งที่ทำให้เขาไม่สามารถมองเธอเหมือนเดิมอีกต่อไป เธอค่อยๆยกตัวขึ้นนั่งบนโซฟา ท่าทางของเธอสงบนิ่ง เหมือนคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมด สายตาของเธอไม่หลบ เธอมองเขาราวกับกำลังประเมินความตั้งใจในหัวใจของเขา เสียงเครื่องปรับอากาศดังเบา แต่ในหูของเขามีเพียงเสียงลมหายใจของเธอที่ดังชัดขึ้นเรื่อยๆ เธอเอียงศีรษะเล็กน้อย แสงจากไฟเมืองสะท้อนบนดวงตาของเธอทำให้สายตานั้นลึกจนเขารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไป คุณมายืนดูฉันตั้งนานแล้ว เธอพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ แต่ทุกคำเหมือนกระแทกเข้าในสติของเขา เขาชะงัก ความร้อนแล่นขึ้นที่ท้ายทอย เขาไม่คิดว่าเธอจะรู้ตัวว่าตัวเองกำลังถูกมองอยู่ เธอขยับปลายเท้าลงจากโซฟา ผิวของเธอสัมผัสพื้นเย็นทำให้บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนอย่างประหลาด เธอลุกขึ้นยืนตรงหน้าเขา ระยะห่างเพียงแค่ลมหายใจเดียว กลิ่นหอมจางจากตัวเธอพุ่งเข้ามาใกล้ เขาเผลอหายใจลึกอย่างควบคุมไม่อยู่ เธอก็มองป้ายชื่อบนเสื้อกาวของเขา ปลายนิ้วของเธอแตะเบาๆ สัมผัสนั้นสั่นผ่านผิวของเขาเหมือนกระแสไฟ เขาถอยหลังไม่ออก เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน เธอเชิดหน้าขึ้น ดวงตาของเธอจ้องลึกกว่าเดิม จนเขารู้สึกเหมือนใจของเขาเปลือยเปล่าอยู่ต่อหน้าเธอ ฉันไม่ได้อยากเป็นภรรยาที่ถูกจัดให้ เธอพูดช้าและชัด แต่ฉันก็ไม่ได้กลัวคุณเลย หัวใจของเขากระตุกแรง คำพูดนั้นทิ่มตรงเข้าในความคิดของเขา เธอหันหลังช้าๆ เดินไปยังหน้าต่างที่เต็มไปด้วยแสงไฟของกรุงเทพ แผ่นหลังของเธอตรงและมั่นคง เหมือนผู้หญิงที่มีพลังบางอย่างที่เขาไม่เคยเข้าใจ เขามองเธออยู่ตรงนั้น ลมหายใจตัวเองสั่นระรัวโดยไม่รู้เหตุผล ความรู้สึกที่ไม่ควรเกิดกำลังค่อยๆท่วมท้นขึ้นมา และก่อนที่เขาจะได้ตั้งสติ เธอหันหน้ากลับมาอีกครั้ง ดวงตาของเธอคมและนิ่งเหมือนเดิม และตั้งแต่คืนนี้ เธอพูดด้วยน้ำเสียงเพียงแผ่วเบา แต่ก้องไปทั่วห้องทำงานของเขา ฉันจะอยู่ในพื้นที่ของคุณ ไม่ว่าใจของคุณจะยอมรับหรือไม่ก็ตาม หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บ เขาไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้คือความโกรธ หรือบางอย่างที่อันตรายกว่านั้น บางอย่างที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเขา อย่างไม่มีทางย้อนกลับ และในนาทีถัดไปสิ่งที่ทำให้เขาช็อกยิ่งกว่าเดิมกำลังจะเกิดขึ้น เธอค่อยๆเดินกลับมาหาเขา จังหวะก้าวของเธอช้า แต่นิ่งจนหัวใจของเขาเต้นแรงเกินควบคุม แสงจากไฟนอกหน้าต่างสะท้อนเงาของเธอบนพื้น เงานั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้เขาเรื่อยๆ เหมือนกำลังปิดทางหนีทุกด้านของเขา เธอหยุดยืนตรงหน้าเขาอีกครั้ง ระยะห่างแทบไม่เหลือ ความร้อนจากลมหายใจของเธอแตะใบหน้าเขาอย่างชัดเจน เขากำมือแน่น แต่หัวใจกลับอ่อนจนเขารู้สึกกลัวตัวเอง เธอยื่นมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วแตะปุ่มสูทที่อกของเขา สัมผัสนั้นเบามาก แต่กลับทำให้เขาชะงักเหมือนโดนตรึงไว้ เธอมองลึกเข้ามาในดวงตาของเขา ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีความเกรงใจ มีเพียงความมั่นใจที่คมเหมือนคมมีด คุณรู้ใช่ไหมว่าฉันไม่กลัวคุณเลย เธอพูดเบา แต่เสียงนั้นชัดจนแทงผ่านกำแพงที่เขาสร้างไว้หลายปี เขาไม่ตอบ เพราะลำคอแห้งจนพูดอะไรไม่ออก เธอก้าวเข้าใกล้อีกหนึ่งก้าว ระยะห่างหายไปจนหมด หน้าอกของเขาเกือบแตะไหล่ของเธอ เขาหายใจแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว ความเย็นในห้องเริ่มรู้สึกเหมือนความร้อนที่แผ่จากตัวเธอเข้ามาแทนที่ เธอยกมือขึ้นแตะกรอบหน้าของเขา สัมผัสนั้นทำให้สติของเขาไหลหายไปชั่วขณะ แต่ทันใดนั้น เธอเอ่ยประโยคหนึ่งที่ทำให้เขานิ่งค้างเหมือนหายใจไม่ออก ฉันรู้ว่าคุณเกลียดฉัน เสียงของเธออ่อนลง ดวงตาของเธอไม่แข็งกร้าวเหมือนเมื่อครู่ แต่คุณจะเกลียดฉันไม่ได้อีกต่อไป เขาชะงัก หัวใจเต้นแรงจนทรวงอกสั่น เธอขยับเข้าใกล้มากขึ้น ริมฝีปากของเธออยู่ห่างจากเขาเพียงลมหายใจเดียว เพราะตั้งแต่วินาทีนี้ เธอพูดช้า เสียงของเธอสั่นเล็กน้อยเหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ ฉันมีความลับบางอย่างที่คุณต้องรู้ เขาเบิกตากว้าง อากาศในห้องหนักขึ้นทันที ขาเหมือนถูกล็อกไว้ไม่ให้ถอย เธอเงยหน้าขึ้นมองเขา ดวงตาสั่นไหวเพียงเสี้ยววินาที แต่เสี้ยววินาทีนั้นกลับแทงลึกเข้าในใจเขา และความลับนั้น เธอสูดลมหายใจเข้า ก่อนจะพูดคำที่ทำให้เลือดของเขาเย็นวาบ เกี่ยวกับคุณโดยตรง และมันสามารถทำลายทุกอย่างที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น เขารู้ทันทีว่าชีวิตของเขากำลังจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และสิ่งที่เธอกำลังจะเปิดเผยนั้นจะทำให้เขาแทบยืนไม่ไหว เธอยืนอยู่ตรงหน้าเขา ดวงตานิ่งแต่ลึกจนเขามองไม่เห็นว่าข้างในคิดอะไรอยู่ หัวใจของเขาเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนทั้งห้องเงียบลง เหลือเพียงเสียงชีพจรของเขาที่ดังสะท้อนในกะโหลก เธอค่อยๆขยับเข้าใกล้อีกนิด มือของเธอแตะที่หน้าอกเขาเบาๆ เหมือนต้องการยืนยันว่าความจริงที่เธอกำลังจะพูด จะกระแทกตรงเข้าหัวใจเขาเต็มแรง เธอสูดลมหายใจช้า แววตาเต็มไปด้วยความลังเล เหมือนคนที่กำลังจะเปิดกล่องความลับที่ถูกเก็บซ่อนไว้นาน สิ่งที่ฉันจะบอกคุณ เธอพูดด้วยน้ำเสียงแผ่ว แต่หนักจนเหมือนถ่วงอากาศรอบตัวลงทันที เขากลืนน้ำลาย ลำคอแห้งจนรู้สึกเจ็บ เขาไม่เคยกลัวประโยคจากผู้หญิงคนไหน แต่ประโยคจากเธอกลับทำให้เขาขยับตัวไม่ได้ เธอถอนมือออกจากหน้าอกของเขา ก่อนจะเดินไปด้านข้าง ยืนหันหน้าเข้ากับหน้าต่างสูงที่เห็นเมืองทั้งเมืองสว่างไสว แผ่นหลังของเธอสั่นไหวเพียงเล็กน้อย เหมือนกำลังรวบรวมความกล้า เธอพูดต่อ ช้า กดลึก เหมือนทุกคำกำลังดึงหัวใจเขาออกมา ความลับนั้น ไม่ใช่เรื่องของฉันคนเดียว เขาขมวดคิ้ว ความสับสนแล่นเต็มหัว อากาศเริ่มอึดอัดจนเขาต้องสูดหายใจลึก เธอเอียงหน้าเล็กน้อย เสียงของเธอสั่นเหมือนคนที่ไม่อยากพูดออกมาเลย มันเป็นเรื่องของครอบครัวคุณ หัวใจของเขากระตุกแรง นิ้วมือชาไปทั้งสองข้าง เธอหันกลับมามองเขา น้ำในดวงตายังไม่ไหล แต่สั่นจนเขาเห็นได้ชัด และมันเป็นสาเหตุที่ฉันถูกส่งมาเป็นภรรยาของคุณ เขายืนค้าง คำพูดนั้นเหมือนดึงพื้นใต้เท้าเขาออกทั้งหมด เธอก้าวเข้ามาใกล้ เธอไม่ร้องไห้ ไม่อ้อนวอน แต่เธอพูดด้วยความจริงที่หนักจนทำให้เขาหายใจไม่ทั่วปอด เพราะถ้าฉันไม่มาอยู่ข้างคุณ เสียงของเธอเบาลงจนแทบกระซิบ คนที่คุณรักที่สุดอาจไม่รอดปลอดภัย เขาแทบไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน คิ้วเขาขมวดแน่นจนรู้สึกเจ็บ เธอจ้องหน้าเขาตรงๆ ไม่มีการหลบตาแม้แต่นิดเดียว และคนที่หมายตาเขาไว้ ไม่ใช่ฉัน เธอหยุด ลมหายใจของเขาชะงักลง แต่คือคุณ เลือดในกายเขาเย็นวาบ ขาแทบหมดแรงจนต้องเกาะโต๊ะไว้ หัวใจเขาเต้นเร็ว แรง จนปวดไปทั้งอก เธอเหม่อมองเข้าในดวงตาเขา เหมือนกำลังบอกความจริงที่เธอเองก็ไม่อยากยอมรับ คุณกำลังตกอยู่ในอันตราย และฉันคือคนเดียวที่ถูกส่งมาช่วยคุณ ความเงียบปกคลุมไปทั่วห้อง เสียงเมืองด้านนอกกลายเป็นเพียงเสียงไกลที่แทบไม่ได้ยิน และในวินาทีที่เขากำลังจะเอ่ยถาม เธอก็พูดประโยคที่ทำให้เขาแทบล้มทั้งยืน และคนที่คิดจะทำลายคุณ อยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คุณคิด หัวใจของเขาหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ ร่างกายแข็งทื่อ ความกลัวแล่นว่าไปทั่วสันหลัง และชื่อของคนนั้นเธอกำลังจะเอ่ยออกมาในลมหายใจถัดไป เธอเม้มริมฝีปาก เหมือนกำลังกลืนคำที่หนักเกินกว่าจะพูดออกมา ลมหายใจของเธอสั่น ปลายนิ้วกำชายชุดแน่น ราวกับกำลังยืนอยู่บนเส้นบางๆ ระหว่างการเปิดเผยความจริง กับการดึงหายนะมาหาตัวเอง เขาจ้องเธอไม่กระพริบตา ความกดดันก่อตัวหนาทึบในอก หัวใจของเขาตีขึ้นแรงจนเจ็บ เธอก้าวเข้ามาใกล้อีก เสียงรองเท้าของเธอเบา แต่กลับทำให้เขารู้สึกเหมือนทั้งห้องกำลังสั่น แววตาเธอเต็มไปด้วยความกลัวที่ปิดไม่มิด ความกลัวที่ไม่ใช่เพราะเขา แต่เพราะสิ่งที่กำลังไล่ล่าทั้งเธอและเขาอยู่ในตอนนี้ เธอพูดช้า แต่ทุกคำเหมือนบีบคอเขาจนหายใจติดขัด คนที่ต้องการทำลายคุณ ไม่ใช่คนไกล ไม่ใช่ศัตรูทางธุรกิจ ไม่ใช่คนแปลกหน้า เสียงของเธอเริ่มแผ่ว แต่คมเหมือนมีดกรีดผิว เขาอยู่ในตึกนี้ และคุณไว้วางใจเขามาตลอด หัวใจของเขาชะงัก ในหัวมีชื่อมากมายผุดขึ้น แต่ไม่มีชื่อไหนที่เขากล้าคิดให้มันเป็นจริง เธอสูดลมหายใจลึก นิ้วมือของเธอสั่นจนเห็นได้ชัด เธอขยับเข้ามาใกล้จนระยะห่างหายไป สายตาของเธอจ้องตรงเข้าสู่ดวงตาของเขา ลึก ชัด เหมือนกำลังบังคับให้เขารับความจริงนี้ และเขา เสียงเธอหายไปเสี้ยววินาที เหมือนมีบางอย่างบีบหัวใจเธอไว้ เขาเอื้อมมือคว้าแขนเธอโดยไม่รู้ตัว แรงจับของเขาแน่น เหมือนคนที่เริ่มกลัวสิ่งที่ยังไม่ถูกพูดออกมา บอกมา เขาพูดเสียงต่ำ น้ำเสียงสั่นจนเขาเองก็แปลกใจ เธอหลับตาชั่วครู่ เหมือนรวบรวมความกล้าสุดท้ายในชีวิต แล้วเธอก็ลืมตาขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสั่นไหว คนที่ต้องการทำลายคุณคือ เธอกลืนน้ำลาย เสียงพร่าเล็กน้อย เหมือนคำคำนั้นกำลังกรีดหัวใจเธอเอง คนที่อยู่ข้างกายคุณมาตลอดหลายปี คนที่คุณคิดว่าเป็นเหมือนครอบครัว เขาหายใจแรง มือเย็นเฉียบ ความหวาดระแวงแล่นไปทั่วร่าง เธอพูดประโยคต่อมาด้วยเสียงชัด คม และหนักจนห้องทั้งห้องเหมือนหยุดนิ่ง เขาคือคนที่คุณไว้ใจที่สุดในบริษัท แววตาเขาเปลี่ยนทันที ความตกใจ ความโกรธ ความไม่อยากเชื่อ ทุกอย่างสาดเข้ามาในอกพร้อมกัน แต่ก่อนที่เขาจะได้ถามชื่อ เธอรีบเดินเข้ามาใกล้ จับมือเขาแน่นเหมือนห้าม อย่าเรียกชื่อเขาออกมาดังๆ เธอกระซิบ เสียงเธอสั่นจนเขารับรู้ถึงความกลัวที่แท้จริง เขาอาจกำลังฟังอยู่ ในตอนนี้ หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น สายตาวิ่งไปที่ประตู และกำแพงกระจกของห้องทำงาน ทุกเสียงในตึก เหมือนชัดเจนขึ้นอย่างน่ากลัว และในวินาทีเงียบงันนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากอีกฝั่งของประตู เสียงที่ทำให้ทั้งเขาและเธอแข็งทื่อทันที เสียงที่ดังขึ้นจากหลังประตู ไม่ใช่เสียงฝีเท้า ไม่ใช่เสียงคนเดินผ่านตามปกติ แต่เป็นเสียงกดลูกบิด ช้า นิ่ง เหมือนคนตั้งใจทดลองว่าข้างในมีใครอยู่หรือไม่ ทั้งเขาและเธอหันมองไปทางเดียวกันทันที ลมหายใจของทั้งคู่หยุดอยู่กลางอก อากาศในห้องแน่นจนเหมือนมองเห็นความกลัวลอยในอากาศ เธอรีบคว้าข้อมือเขาไว้ แรงบีบของเธอสั่น แต่มั่นคงพอจะส่งสารบางอย่างเข้ามาในหัวเขา อย่าออกเสียง อย่าเคลื่อนไหว อย่าทำอะไรโดยไม่คิด เธอส่ายหน้าเบาๆ ดวงตาของเธอบอกชัดเจนว่า คนที่อยู่หลังประตูนั่น ไม่ใช่ใครธรรมดา เสียงลูกบิดดังอีกครั้ง คราวนี้แรงขึ้นเล็กน้อย เหมือนคนที่เริ่มหงุดหงิดที่ประตูถูกล็อกจากด้านใน เขารู้สึกเหงื่อเย็นไหลลงหลัง แม้อุณหภูมิในห้องเย็นจัด แต่ความกลัวทำให้เลือดเขาเย็นจนชา เธอค่อยๆดึงเขาถอยหลัง เดินไปยังมุมห้องด้านที่เงามืดที่สุด ไกลจากประตูมากที่สุด ในจุดที่คนข้างนอกมองเข้ามาไม่เห็น เธอกระซิบ เสียงเบาจนแทบเป็นเพียงลมหายใจ เขาไม่ควรอยู่ที่ชั้นนี้ในเวลานี้ เขาไม่เคยขึ้นมาที่นี่ตอนดึก ยกเว้นคืนที่มีบางอย่างจะเกิดขึ้น หัวใจของเขาเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บแปลบ คำพูดนั้นไม่ใช่คำขู่ แต่เป็นคำเตือนที่มีน้ำหนักของประสบการณ์อยู่ในนั้น เสียงกดลูกบิดดังอีกครั้ง คราวนี้แรงจนโลหะสั่น เขาเผลอถอยหลังอีกก้าว หลังชนกำแพงกระจกเย็นเฉียบ ความรู้สึกเหมือนถูกต้อนเข้ามุมชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เธอหันมามองเขา แววตาเธอเปลี่ยนไป ไม่มีความกลัวล้นออกมาเหมือนเมื่อครู่ แต่มีบางอย่างที่ดูมั่นคง เหมือนเธอกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่าเขาคาดคิด เธอจับมือเขาแน่นขึ้น น้ำเสียงหนักจนทำให้เขาขนลุก ถ้าเขาเข้ามาในตอนนี้ ทุกอย่างที่ฉันเตือนคุณ จะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คิด เขากลั้นหายใจ สายตามองไปยังลูกบิดที่เริ่มหมุนช้าๆอีกครั้ง เธอขยับตัว ค่อยๆขึ้นมาบังเขาจากมุมที่คนข้างนอกอาจเห็น เขามองแผ่นหลังของเธอ และเขารู้ในวินาทีนี้ว่า ผู้หญิงที่เขาเคยคิดว่าเป็นเพียงภรรยาที่ถูกยัดเยียดมาให้กำลังเป็นกำแพงสุดท้าย ที่ยืนระหว่างเขา และภัยที่กำลังใกล้เข้ามา เสียงปลดล็อกดังแกรก เธอกัดริมฝีปาก สายตาแข็งขึ้นในเสี้ยววินาที ประตูเริ่มขยับ ช้า หนัก เหมือนคนกำลังผลักเข้ามาอย่างมั่นใจ เธอหันมาหาเขา ใบหน้าของเธออยู่ใกล้จนเขารับรู้ถึงแรงหายใจของเธอ ถ้าเขาเห็นเราอยู่ด้วยกันในห้องนี้ เธอกระซิบช้า เสียงของเธอสั่นแต่ชัดเจน คุณจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เสียงประตูเปิดออก แสงจากโถงทางเดินสาดเข้ามาในห้อง และร่างของคนที่กำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตเขากำลังก้าวเข้ามา ช้า มั่นคง เหมือนเขารู้ดีว่าข้างในมีอะไรซ่อนอยู่ เงาร่างของชายคนนั้นทอดยาวเข้ามาในห้อง ยาวและชัดเจนบนพื้นกระเบื้อง เหมือนเงาของมันเดินนำหน้าเข้ามาก่อนเจ้าตัวจะปรากฏ เธอกลั้นลมหายใจ มือของเธอยังจับแขนเขาไว้แน่น แรงบีบบอกชัดว่า ห้ามก้าว ห้ามออกเสียง ห้ามแม้แต่ขยับตัว ประตูเปิดออกเต็มบาน ชายร่างสูงในชุดสูทสีดำก้าวเข้ามาช้าๆ ท่าทางมั่นใจ การเดินไม่เร่งรีบแม้แต่นิดเดียว เหมือนคนที่ตั้งใจมาที่นี่ และรู้ว่าคนที่เขาตามหา ต้องอยู่ในห้องนี้แน่นอน เขาคือคนสนิทของCEO คนที่เขาไว้ใจมาหลายปี คนที่เขามอบข้อมูลสำคัญ และให้เข้าถึงทุกอย่างในบริษัท แต่ในตอนนี้ เพียงแค่มองเงาของเขา หัวใจของเขาก็เต้นผิดจังหวะ ชายคนนั้นหยุดกลางห้อง ไม่เปิดไฟ ปล่อยให้แสงทางเดินสาดเข้ามาเพียงครึ่งเดียวทำให้ใบหน้าครึ่งหนึ่งของเขาอยู่ในเงา เขากวาดตามองไปรอบๆ สายตาช้า เย็น และเฉียบคมเหมือนคมมีด คุณอยู่ในนี้หรือเปล่า เสียงเขาเรียบ แต่แฝงแรงกดดันจนทำให้ผิวหนังของทั้งคู่ขนลุก เขา CEO ขยับจะตอบ แต่เธอบีบแขนเขาแรงขึ้น จนเขาต้องหุบปากทันที ชายคนนั้นเดินลึกเข้ามาอีก รองเท้าหนังแตะพื้นดังเป็นจังหวะ ก้องอยู่ในห้องเงียบๆ เธอก้าวขยับเล็กน้อย บังตัวเขาไว้ในมุมมืด แผ่นหลังของเธอสั่นเพียงนิดเดียว แต่ไม่ถอยแม้ก้าวเดียว ชายคนนั้นหยุดที่โต๊ะทำงาน สังเกตแก้วกาแฟที่ยังอุ่น ไฟหน้าจอที่เพิ่งดับไปไม่นาน เขายกยิ้มบางๆ ยิ้มที่ไม่ใช่ความดีใจ แต่เป็นยิ้มของคนที่รู้มากกว่าที่ควรรู้ ฉันรู้ว่าคุณอยู่ในนี้ เขาพูดเสียงเรียบ แต่ก้องดังระฆังดังในอกของ CEO เธอหายใจแรงขึ้น มือสั่น แต่ยังบังเขาไว้อย่างมั่นคง ชายคนนั้นเดินไปใกล้บริเวณที่ทั้งคู่ซ่อนอยู่ ช้า มั่นใจ เหมือนนักล่าที่ได้กลิ่นเหยื่อชัดเจน CEO รู้สึกหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก เสียงหายใจของตัวเองดังจนเขากลัวว่าคนด้านนอกจะได้ยิน ชายคนนั้นหยุดยืนห่างจากพวกเขาเพียงไม่กี่ก้าว เงาของเขาทอดมาถึงปลายรองเท้าของผู้หญิงคนนั้น เขาก้มตัวเล็กน้อย มองลึกเข้าไปในความมืด และพูดประโยคที่ทำให้เลือดของทั้งคู่เย็นวาบทันที ฉันหวังว่า คุณไม่ได้อยู่กับใครในที่มืดแบบนี้ น้ำเสียงของเขาหนัก อันตราย และมีในบางอย่างที่ทำให้ผู้หญิงตรงหน้าหลุบตาลง ชายคนนั้นยื่นมือไปด้านหน้า ราวกับจะเอื้อมเข้าไปในมุมที่ทั้งคู่ซ่อนอยู่ เธอกลั้นใจ มองมือที่กำลังจะพบตัวพวกเขา แต่ก่อนที่ปลายมือของเขาจะเอื้อมถึงเงามืดนั้น จู่ๆชายคนนั้นก็หยุดนิ่ง ถอนมือกลับ ยิ้มบางๆที่น่าหวาดระแวงมากกว่าเดิม ไม่เป็นไร เขาพูดช้า น้ำเสียงเหมือนคนที่รู้ความจริงอยู่แล้ว ฉันจะกลับมาใหม่ ในเวลาที่คุณไม่ตั้งตัว เขาหันหลัง เดินออกไปจากห้อง โดยไม่หันกลับมามองอีกแม้ครั้งเดียว ประตูปิดลง เหลือเพียงความเงียบกดดัน CEO หอบหายใจแรง เหงื่อเย็นท่วมแผ่นหลัง ขาสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าการมาของชายคนนั้น คือประโยคที่ผู้หญิงตรงหน้ากำลังจะพูดต่อ เธอเหลือบมองประตูที่เพิ่งปิด ก่อนจะค่อยๆหันกลับมาหาเขา ใบหน้าซีดลง สายตาเต็มไปด้วยความยอมรับชะตาที่หนักเกินควร เขารู้แล้วว่าเราอยู่ด้วยกัน เธอพูดเบา แต่ชัดจนแทงใจ และนั่นหมายความว่า เธอหยุด ลมหายใจหนักเหมือนมีบางอย่างทับอกเธออยู่ เขาจะไม่ปล่อยคุณไปอีกต่อไป หัวใจของCEOเต้นแรง แต่เสียงของเธอในประโยคถัดไปทำให้เขาแทบทรุดลงกับพื้น และตอนนี้ เขาเริ่มลงมือแล้ว เสียงฝีเท้าหนักขึ้น ชัดขึ้น เหมือนกำลังจงใจลากพื้นเพื่อให้ทั้งห้องรู้ว่ามีใครกำลังเข้ามาใกล้ เธอหันกลับมามองเขา สายตาเตือน ดึงเขาให้ถอยเข้าไปลึกกว่าเดิมในเงามืดของมุมห้อง หัวใจของเขาเต้นแรงจนเหมือนกลบเสียงทุกอย่างรอบตัว แต่เสียงฝีเท้านั่นยังดังพอให้ขนลุกไปทั้งแขน เธอกลืนน้ำลาย ลมหายใจสั้น เหมือนคนที่ต้องตัดสินใจบางอย่างที่ไม่ควรเกิดขึ้นในคืนนี้ คุณฟังฉันให้ดี เธอพูดเสียงแผ่ว ทุกคำคมเหมือนกดดันเข้าในอกเขา ถ้าเขาเข้ามาอีก เขาจะไม่ถามคำถาม เขาจะไม่พูดคำขู่ เขาจะลงมือทันที เขาหายใจแรง คิ้วขมวดแน่นจนรู้สึกปวด ทำไมเขาต้องทำแบบนี้กับฉัน เขาถามเบาๆ เหมือนคนที่ยังไม่เชื่อว่าโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงในคืนเดียว เธอหลุบตาลง แววตาเต็มไปด้วยความเสียใจที่ลึกจนแตะใจ เพราะคุณมีบางอย่าง เธอพูดช้า บางอย่างที่เขาต้องการมากพอจะทำลายทุกอย่างเพื่อคว้ามัน เขาแทบไม่กระพริบตา ร่างกายเย็นวาบเหมือนเลือดหยุดไหล แต่เธอยังไม่ทันบอกว่าบางอย่างนั้นคืออะไร เสียงคีย์การ์ดสแกนหน้าห้องดังขึ้น ปีบ ทั้งเขาและเธอสะดุ้งพร้อมกัน เธอก้าวเข้ามาบังเขาโดยสัญชาตญาณ เหมือนร่างเล็กของเธอตั้งใจจะยืนคั่นระหว่างเขาและความอันตราย เสียงคีย์การ์ดสแกนอีกครั้ง แรงกว่าเดิม เหมือนคนข้างนอกกำลังหงุดหงิดที่มันไม่เปิด ปีบ เธอกระซิบเสียงแข็ง สั่นแต่เข้ม เขากำลังพยายามเข้ามา เร็วกว่าเดิม เขาเผลอเดินเข้าหาเธอ เหมือนต้องการอยู่ใกล้เพื่อควบคุมตัวเองไม่ให้แตกสลาย บอกผมมา เขาต้องการอะไรจากผม เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาสั่นไหวเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะกดมันลงด้วยความตั้งใจที่หนักแน่น มันเป็นสิ่งที่อยู่กับคุณตั้งแต่เกิด สิ่งที่คุณไม่เคยรู้ แต่เขารู้ก่อนคุณ เขาชะงัก หัวใจเต้นผิดจังหวะ ความหวาดกลัวพุ่งขึ้นจนรู้สึกถึงลมหายใจตัวเองที่ไม่สม่ำเสมอ แต่ก่อนที่เขาจะถาม เสียงประตูดังขึ้นทันที กึก เหมือนมีคนจากด้านนอกผลักมันอย่างแรง ไม่ใช่การเปิดแบบปกติ แต่เป็นการพังประตู เธอหันมามองเขา น้ำเสียงสั่นจนแทบเป็นเสียงกระซิบ เราต้องออกไปจากห้องนี้เดี๋ยวนี้ เพราะถ้าเขาเข้ามาได้ เสียงประตูถูกกระแทกอีกครั้ง แรงขึ้น หนักขึ้น จนบานประตูสั่นเจ้า กึก กึก เธอกัดริมฝีปาก จับมือเขาแน่นจนรู้สึกเจ็บ เขาจะฆ่าคุณทันทีที่พบตัว โดยไม่ลังเลแม้เสี้ยววินาที เสียงกระแทกดังที่สุดในค่ำคืน และสิ่งที่เขาพูดจากหลังประตูทำให้เลือดของเขาเย็นเยือก ผมรู้ว่าคุณอยู่ข้างใน และวันนี้ ผมจะจบทุกอย่างด้วยมือของผมเอง เธอรีบดึงเขาหันไปทางด้านหลังห้อง ไปยังประตูลับที่ไม่มีใครรู้ว่าซ่อนอยู่ตรงกำแพง แต่ก่อนที่เธอจะเปิดมัน ชายคนนั้นกระแทกประตูเต็มแรงครั้งสุดท้าย ประตูห้องทำงาน เกือบหลุดจากบานพับ และเสียงรองเท้าก้าวเข้ามา ช้า คม หนัก เหมือนนักล่าที่ได้เหยื่อแน่นอนแล้ว